เล่าเรื่องผีก่อนนอน
เรื่องคืนหลอนที่แม่กำปอง เรื่องเล่านี้เกิดขึ้นเมื่อหน้าฝนปีที่แล้ว ช่วงที่หมอกหนาจัดจนแทบจะกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ผมกับเพื่อนอีกสามคนตัดสินใจไปพักผ่อนที่แม่กำปอง หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาที่ขึ้นชื่อเรื่องความสงบและธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เราจองบ้านพักหลังหนึ่งที่ค่อนข้างเก่าแก่ ปลูกสร้างด้วยไม้ทั้งหลัง ตั้งอยู่บนเนินเขาที่ค่อนข้างเปลี่ยว ห่างจากบ้านหลังอื่นพอสมควร มันเป็นบ้านไม้สองชั้นที่ดูขรึมขลังในตัวเอง หลังคาจั่วสูง หน้าต่างไม้บานเก่าๆ ที่เผยอออกเล็กน้อย เหมือนกำลังถอนหายใจ ผนังไม้ที่ซีดจางไปตามกาลเวลา และคราบตะไคร่น้ำที่เกาะจับ บ่งบอกถึงอายุอานามที่ยาวนาน รอบๆ บ้านโอบล้อมด้วยป่าทึบ และต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขา จนแทบจะบดบังแสงอาทิตย์ในยามบ่าย ทำให้บรรยากาศดูมืดสลัวอยู่ตลอดเวลา วันที่ไปถึง ฟ้าครึ้มตั้งแต่เช้าตรู่ และพอตกบ่าย ฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมาไม่ขาดสาย เป็นฝนที่ตกอย่างไม่เร่งรีบ ทว่าไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆ เมฆหมอกสีเทาหนาทึบ เคลื่อนตัวต่ำลงมาปกคลุมยอดเขาจนมองไม่เห็นอะไรไกลๆ บรรยากาศเริ่มเย็นยะเยือกจนต้องคว้าเสื้อกันหนาวตัวหนามาใส่ พวกเราสนุกกับถ่ายรูปเล่น ชมวิวทิวทัศน์รอบๆ บ้านพัก เสียงสายฝนที่ตกกระทบหลังคาไม้และใบไม้ดังซู่ซ่าต่อเนื่อง ผสมผสานกับเสียงจักจั่นที่เริ่มส่งเสียงระงมในยามเย็น มันเป็นความสงบที่น่าพึงพอใจในตอนแรก แต่พอตะวันลับขอบฟ้าเท่านั้นแหละ ความเงียบงันและอุณหภูมิที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว ก็เริ่มก่อตัวเป็นความรู้สึกแปลกๆ ราวกับว่าความมืดได้ปลุกบางสิ่งบางอย่างที่หลับใหลให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับมัน คืนแรกผ่านไปอย่างไม่มีอะไรพิเศษนัก นอกเสียจากเสียงลมที่พัดหวีดหวิวลอดช่องหน้าต่างเข้ามาเป็นระยะระยะ คล้ายเสียงคนถอนหายใจยาวๆ กับเสียงไม้ลั่นที่ดังเอี๊ยดอ๊าดจากโครงสร้างบ้านเก่าๆ บางครั้งก็มีเสียงคล้ายอะไรบางอย่างขูดกับพื้นไม้ดังมาจากชั้นสอง ทั้งที่พวกเรานอนรวมกันอยู่ชั้นล่าง ซึ่งพวกเราก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติของบ้านไม้เก่าๆ ที่ใช้งานมานานปี แต่คืนที่สองต่างออกไป หลังอาหารเย็น ซึ่งเป็นอาหารง่ายๆ ที่พวกเราเตรียมกันเองในครัวเล็กๆ ของบ้านพัก เรานั่งล้อมวงคุยกันเรื่องสัพเพเหระอยู่พักหนึ่ง แสงไฟจากหลอดไฟเก่าๆ ที่ห้อยระย้าอยู่กลางห้องโถง ดูสลัวและสั่นไหวเล็กน้อยยามที่ลมพัดผ่านเข้ามา มันให้ความรู้สึกเหมือนแสงเทียนที่ริบหรี่อยู่ในความมืดราวกับนั้น เราเล่าเรื่องตลกบ้าง เรื่องน่ากลัวบ้างปะปนกันไป จนกระทั่งความเหนื่อยล้าจากกิจกรรมระหว่างวันเริ่มถาโถมเข้ามา แต่ละคนจึงแยกย้ายกันไปพักผ่อน ผมนอนอยู่ในห้องเล็กๆ ที่ติดกับห้องน้ำ ส่วนเพื่อนอีกสองคนนอนห้องข้างๆ ซึ่งเป็นห้องที่ใหญ่กว่า และเพื่อนอีกคนนอนห้องโถงด้านล่าง โดยปูเสื่อนอนริมหน้าต่างไม้บานใหญ่ ช่วงประมาณตี 2 กว่าๆ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกปวดปัสสาวะ แต่ก่อนที่จะลุกจากเตียง ผมได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากห้องน้ำ เสียงคล้ายใครบางคนกำลังลากสิ่งของหนักๆ ที่มีผิวสัมผัสหยาบๆ อยู่บนพื้นกระเบื้องเก่าๆ ของห้องน้ำ มันเป็นเสียงเสียดสีที่น่าขนลุก คล้ายการลากศพหรือของหนักๆ ที่ไม่ได้เคลื่อนย้ายง่ายๆ ประกอบกับเสียงน้ำหยดติ๋งๆ อย่างช้าๆ ที่ดังเป็นจังหวะจากก๊อกน้ำ ทั้งที่ก่อนนอนผมมั่นใจว่าปิดก๊อกน้ำสนิทแล้ว และไม่เห็นมีน้ำหยดเลย เสียงนั้นฟังดูชวนขนหัวลุกในความเงียบยามวิกาล ผมพยายามข่มตาหลับ คิดว่าคงเป็นเสียงหนู หรือไม่ก็เป็นแค่ความฝันไปเอง ความเหนื่อยล้ากำลังบีบให้เปลือกตาปิดลง แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจนขึ้นและใกล้เข้ามา เหมือนกำลังลากสิ่งนั้นเข้ามาใกล้ประตูห้องน้ำมากขึ้นเรื่อยๆ เสียงเสียดสีที่กระเบื้องดังครืดคราด สลับกับเสียงน้ำหยดที่ถี่ขึ้นราวกับกำลังส่งสัญญาณ หัวใจผมเริ่มเต้นรัวๆ ราวกับกลองรบ เหงื่อกาฬผุดซึมออกมาจากรูขุมขน ผมนอนนิ่ง ข่มความกลัว พยายามฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ ทุกประสาทสัมผัสถูกดึงมาจดจ่ออยู่กับเสียงที่เล็ดลอดมาจากห้องน้ำ จู่ๆ เสียงนั้นก็หยุดลง ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่น่ากลัวกว่าเดิม เป็นความเงียบที่อัดแน่นไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ ผมกลั้นหายใจ หวังว่ามันจะจบลงแค่นั้น แต่แล้วก็มีเสียงเหมือนลมหายใจแผ่วๆ ดังมาจากช่องว่างใต้ประตูห้องน้ำ เสียงลมหายใจที่เย็นยะเยือกและหนักหน่วง มันไม่ได้ดังชัดเจนเหมือนคนหายใจแรงๆ แต่มันเป็นเสียงที่แผ่วเบาจนต้องตั้งใจฟัง เหมือนใครบางคนกำลังจ้องมองเข้ามาที่ผมจากอีกฟากหนึ่งของประตู และลมหายใจนั้นก็พ่นออกมาอย่างช้าๆ ราวกับกำลังสูดดมกลิ่นบางอย่าง ผมรีบลุกจากเตียงอย่างเงียบกริบ พยายามไม่ให้เกิดเสียงแม้แต่น้อย แอบชะโงกหน้ามองลอดช่องว่างใต้ประตูห้องน้ำ สิ่งที่เห็นทำให้ผมแทบจะกรีดร้องออกมา ผมเห็นปลายเท้าซีดเผือดคู่หนึ่ง ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ปลายเท้าที่ปราศจากรองเท้า มีร่องรอยคล้ายดินโคลนแห้งกรังติดอยู่จางๆ ยิ่งไปกว่านั้นคือมันหันปลายเท้าเข้าหาประตูห้องผม เหมือนกับว่าเจ้าของปลายเท้านั้นกำลังยืนอยู่หน้าประตูห้องน้ำและจ้องมองตรงมาที่ห้องของผม มันไม่ใช่ปลายเท้าของคนธรรมดา มันดูบวมๆ ซีด เหมือนแช่น้ำมานาน และมีรอยแตกเป็นริ้วๆ คล้ายผิวหนังที่แห้งกรัง ผมถอยหลังกลับไปล้มตัวลงนอนบนเตียงอย่างรวดเร็ว ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงทั้งตัวจนมิดชิด ปิดตาแน่น พยายามท่องบทสวดมนต์ที่จำได้ทั้งหมด หัวใจเต้นจนแทบจะทะลุออกมานอกอก ผมไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวแม้แต่น้อย ราวกับถูกตรึงไว้ด้วยความกลัวอันสุดขีด ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ดังจากนอกห้อง เป็นเสียงที่แหบพร่า ฟังไม่เป็นภาษา แต่รู้สึกได้ถึงความอาฆาตแฝงอยู่ในนั้น เสียงกระซิบนั้นวนเวียนอยู่รอบห้องผม แล้วค่อยๆ เลือนหายไปในความเงียบอีกครั้ง เวลาผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่ไม่รู้ ผมผล็อยหลับด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดกลัว มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่แสงแดดยามเช้าลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง ผมรีบลุกขึ้นนั่งสำรวจรอบห้องอย่างหวาดระแวง ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างดูเหมือนเมื่อวาน ยกเว้นความรู้สึกเย็นยะเยือกที่ยังคงเกาะกุมอยู่ในอก พอลงไปด้านล่างก็พบเพื่อนๆ นั่งรวมตัวกันอยู่แล้ว ทุกคนมีใบหน้าซีดเซียว ดวงตาแดงก่ำราวกับไม่ได้นอนมาทั้งคืน และสายตาของพวกเราก็สบกันอย่างเข้าใจ ราวกับทุกคนต่างก็เผชิญกับบางสิ่งบางอย่างมาเหมือนกัน เมื่อคืนได้ยินอะไรแปลกๆ กันบ้างไหม ผมเอ่ยถามออกไป เสียงของผมแหบแห้งกว่าที่คิด เพื่อนคนหนึ่งซึ่งนอนห้องข้างๆ เล่าว่าเขาได้ยินเสียงคล้ายคนคุยกันแผ่วๆ ดังมาจากห้องน้ำตลอดคืน แต่จับใจความไม่ได้ บางครั้งก็เป็นเสียงหัวเราะคิกคักที่แหบพร่า บางครั้งก็เป็นเสียงคร่ำครวญเบาๆ ที่ชวนขนลุก เขาบอกว่าเสียงนั้นวนไปวนมาราวกับมีใครหลายคนอยู่ในห้องน้ำ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนพยายามจะเปิดลูกบิดประตูห้องเขาอยู่หลายครั้ง แต่โชคดีที่เขาลงกลอนไว้ และเขายังรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆ พัดผ่านใต้ประตูเข้ามาในห้องเป็นระยะๆ ราวกับมีใครบางคนกำลังจ้องมองลอดช่องว่างนั้นเข้ามา ส่วนเพื่อนอีกคนที่นอนห้องโถงด้านล่างเล่าว่า เขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินวนไปวนมาอยู่บนชั้นสองตลอดเวลา เสียงฝีเท้าที่หนักบ้าง เบาบ้างสลับกันไป บางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรหล่นลงพื้นเสียงดังโครมคราม แต่พอจะลุกไปดูก็ไม่มีอะไร พอเขาพยายามจะหลับ เสียงฝีเท้านั้นก็จะกลับมาอีกครั้ง ราวกับกำลังเยาะเย้ย และที่ทำให้เขาแทบจะหยุดหายใจคือ ช่วงหนึ่ง เขาได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างไม้บานใหญ่ที่เขาใช้ปูเสื่อนอนอยู่นั่นเอง เสียงเคาะดังก๊อก ก๊อก ก๊อก อย่างช้าๆ และหนักหน่วง เขาไม่กล้าหันไปมอง ได้แต่หลับตาปี๋ภาวนาให้มันหายไป และเขายังรู้สึกเหมือนมีเงาดำทะมืดวูบผ่านไปมาที่หน้าต่างเป็นระยะระยะ ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินวนเวียนอยู่ด้านนอกบ้านท่ามกลางความมืดมิด ที่น่าขนลุกที่สุดคือเรื่องที่เพื่อนอีกคนเล่า เขานอนหันหน้าเข้ากำแพง และในช่วงกลางดึก เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนมีใครบางคนมานั่งอยู่บนเตียงข้างๆ เขา เตียงหยวบลงไปเล็กน้อยตามน้ำหนักที่กดทับ แล้วค่อยๆ เอานิ้วเย็นเฉียบมาลูบไล้ที่หลังของเขาช้าๆ จากต้นคอไล่ลงมาถึงบั้นเอว การลูบไล้นั้นไม่ได้รุนแรง แต่มันเยียบเย็นจนน่าขนลุก ราวกับนิ้วของศพ เพื่อนผมรีบพลิกตัวกลับไปมองด้วยความตกใจสุดขีด แต่ก็ไม่พบ แสงจันทร์ที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่างเพียงน้อยนิด ทำให้มองเห็นบรรยากาศสลัวๆ รอบตัว เขาบอกว่าเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอับชื้นคล้ายดอกไม้แห้ง ปะปนกับกลิ่นสาบของคนแก่ที่ลอยอยู่รอบๆ ตัวเขาตอนนั้น กลิ่นนั้นหนักอึ้งและชวนคลื่นไส้ เขายังสาบานว่าได้ยินเสียงถอนหายใจยาวๆ อยู่ข้างๆ หูแผ่วๆ เหมือนใครบางคนกำลังหายใจรดต้นคอของเขา พวกเราตัดสินใจเก็บของออกจากบ้านพักหลังนั้นทันทีที่รุ่งเช้า โดยไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวที่เจอให้กับเจ้าของบ้านฟัง พวกเราไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยถึงมันอีกหลังจากนั้น เราขับรถออกมาจากแม่กำปองภายใต้สายหมอกที่ยังคงปกคลุมหนาแน่น และไม่มีใครปริปากพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยตลอดทาง แม้จะผ่านมานานแล้ว แต่ทุกครั้งที่นึกถึงคืนหลอนที่แม่กำปอง ผมยังคงรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ภาพปลายเท้าซีดๆ ที่ยืนนิ่งอยู่หน้าประตูห้องน้ำ เสียงลมหายใจเย็นยะเยือก เสียงกระซิบที่ฟังไม่เป็นภาษา และความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองอยู่ในความมืดมิด ยังคงฝังลึกอยู่ในความทรงจำ และทำให้ผมไม่กล้าที่จะไปพักค้างคืนที่แม่กำปองอีกเลย ไม่ว่าจะสวยงามและเงียบสงบแค่ไหนก็ตาม เพราะผมรู้ดีว่าภายใต้ความงามนั้น อาจมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เป็นมิตร ซ่อนเร้นอยู่เสมอในเงามืดของหุบเขาแห่งนั้น